การแข่งกีฬาเนี่ย
อาจจะเปลี่ยนไป
จะมีอีกก็คือ แข่งเก็บพวกผลไม้พวกผัก
มากกว่าเพื่อน อาจจะย้ำเต
ผลไม้ก็มีทุกอย่างแหละมื
อนี
แตงโมก็ได้อะโวคาโด
เสียใจ
แคนตาลูปแตงไทย มีทุกอย่างเป็นไร่กว้างเลย
ใจ ดวงนี้
ผักก็มีผักกาดก็ม
มันเปลี่ยนีไป
ถั่วฝักยาวมะระ
ไม่เข้าใจ
แล้วปล่อยเข้าไปเก็บที่ก็เป็นร้อยคน
ไม่เข้าใจ
แล้วก็จับเวลา
หากว่าเธอไม่สบายใจ ในสิ่ง
แล้วก็ใครชนะก็ได้เหรียญเยอะหน่อย
ที่เป็นไป
ใคร
หากว่าเธอรู้สึกเสียใจ
ที่หลังๆก็ก็ได้แค่เหรียญ
และ ขาดใจ
ค่าแข่งเท่านั้น
ไอ้เพื่อนคนนี้ก็แค่เพียง
แต่อันนี้ก็เหมือนจะเป็น
ขอ
คล้ายๆองค์กร
อภัย
คล้ายเมืองนักกีฬาเลยที่มันเป็นสัดส่วน
มันเสียใจ
คนขายเนี่ยก็
เศร้าใจ
ก็เหมือนนักกีฬาแหละขายอาหาร
และทุกข์ใจ
ก็ต้องทำยอดทำอะไรถึงถึงได้เหรียญ
แต่ขอแอบรั
คือแต่อาหาร ผักเผือกอะไรน่ะ
ก
ตัวเมืองนักกีฬาแหละเขาก็จะ
เพื่อนได้ไหม
จัดส่งให้
ไม่มากเท่าไร
การปลูกผักอะไรเหมือนกันก็
แค่แบ่งปัน
ก็จะมีทีมปลูกในไร่
หัวใจ ให้เดินเคียงข้า
แล้วก็
ง ไม่
ก็คล้ายการค้าแหละ
ไป
ปลูกได้เยอะก็ก็ได้ได้เหรียญเยอะ
แค่ได้เพียงทำได้เพียง
แล้วทำทำงานก็เขาก็นับเป็นเหมือนเหมือนอ่า เหมือนเวลาแหละ
ฉันก็
ทำงานได้นานก็เหรียญก็เพิ่มขึ้นทั้งเหรียญเงินเหรียญทอง เหมือนอย่างเช่นว่าเราทำสัก สองโมงเช้าถึงหกโมงเย็นน่ะ เหรียญเงินมันก็เพิ่มขึ้นมาเหรียญทองเหรียญเงินเพิ่มขึ้นมา
ขอแอบรั
ซึ่งนักกีฬาก็ก็มีสิทธิ์มาขอขอเล่นได้
ก
เช่นกันหรือขอปลูกผักได้ เพราะเรื่องนักกีฬาก็จะดีหน่อย คือทำการค้าก็ได้หรือปลูกผักอะไรก็ได้ ต่างจากเรื่องพ่อค้าแม่ค้าหรือคนทำไร่ทำอะไรเนี่ย ก็จะมีแค่ตรงเรื่องตรงนั้น คือตรงตรงงานตรงนั้นที่เดียว
เชื่อเรื่องพญานาคบ้าง
ไม่สามารถมาเล่นกีฬาได้เพราะมัน มันคือเกมอ่ะ
อยากจะฟังเพลงเกี่ยวกับพญานาคสักหน่อย
บางครั้งเขาก็ล็อกไป
ลองลองฟังดู